มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายศักดิ์ กอแสงเรือง รองประธานกรรมการพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหาร ร่วมในพิธีเวียนธูปศักดิ์สิทธิ์ ภายในศาลเจ้าไต้ฮงกง เพื่อตั้งจิตอธิษฐานเทพยดาฟ้าดิน เจ้าแห่งสวรรค์ และหลวงปู่ไต้ฮง ช่วยดลบันดาลให้ศิษยานุศิษย์และสาธุชน ประสบโชคดีตลอดปีใหม่ พร้อมกับสรรเสริญขอพรจากเทพเจ้า ให้ปวงชนอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัย เฮงๆ ตลอดปีฉลู ณ ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย พิธีเวียนธูปเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนั้นเป็นพิธีสำคัญพิธีหนึ่ง จัดขึ้นในวันประสูติของเทพยดาฟ้าดิน เจ้าแห่งสวรรค์อันเป็นที่เคารพกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ว่าจะเป็นภาษาใด เมื่อเป็นคนจีนแล้ว ท่านเป็นเทพเจ้าที่ต้องให้ความเคารพอย่างสูงเหมือนกันหมด และเพื่อเป็นสัญญาณว่าได้สุดงานเทศกาลตรุษจีนแล้ว โดยในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจึงได้งดจัดพิธีเวียนธูปรอบนอกศาลเจ้า และปรับเป็นจัดพิธีเวียนธูปภายในศาลเจ้าไต้ฮงกง โดยกำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีตามมาตรการการป้องกันโควิด-19 ตลอดระยะเวลาการจัดงานเทศกาลตรุษจีน นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการได้จัดให้มีมาตรการคุมเข้ม ทั้งด้านการตั้งจุดคัดกรอง เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิโดยเจ้าหน้าที่ที่มีองค์กรความรู้ด้านความช่วยเหลือฉุกเฉิน การจัดตั้งจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆ การจัดทำสัญลักษณ์การเว้นระยะห่าง รวมถึงขอความร่วมมือประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสวมหน้ากากอนามัย สแกน QR Code แพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้งก่อนเข้าศาลเจ้าไต้ฮงกง และฝั่งสำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นอกจากนี้ยังได้จัดการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งมูลนิธิได้ริเริ่มดำเนินการอย่างเคร่งครัดเรื่อยมา เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางมาร่วมทำบุญสาธารณกุศลกับมูลนิธิ โดยในช่วงเทศกาลตรุษจีน มูลนิธิจะมีมาตรการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสทุกวันหลังปิดทำการในแต่ละวัน ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง